โรงเรียนผาสุกมณีจักรมิตรภาพที่ 116 นครปากเกร็ด 2 สังกัดกองการศึกษาเทศบาลนครปากเกร็ด นำโดยท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์ภูมิใจเสนอ เริงเล่นเต้นแดนเซอร์ ชุดหนึ่งเดียวคือไทย อำนวยการแสดงโดย นางสาวกาญจนาภากลิ่นละออผู้อำนวยการโรงเรียนผาสุกมณีจักรมิตรภาพที่ 116 นครปากเกร็ด 2 ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ ในสมัยกรุงธนบุรีพญาเจ่ง แม่ทัพฝ่ายรามัญ รวบรวมแม่ทัพนายกองไพร่พลชาวมอญ อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเกาะเกร็ด แขวงเมืองนนท์และสามโคกปทุมธานี
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็น
สองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝากฝังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าเขาจะมาทวงคืน
แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเริงโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพกองงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าที่เมืองจันทร์
เกิดกับดินกับน้ำ ฝั่งลำเจ้าพระยา แดนดินที่มีมนตรา ดอกไม้บูชานาวันสงกรานต์ ประเพณีแต่เก่า สาวเลือดเนื้อชาวมอญตายายนั่นเคยพร่ำสอนขยันเหมือนมอนช่างเป็นสุขใจ ปั่นหมอดินและหมอให้ปั่นหมอดินและหมอให้ รักสาวมอนคน ปากที่เรียวและยิ้ม อิ่มดังนาพระราม ดูดีน้องนางคนงาม เมื่อเห็นเมื่อยาม เธอเอ่ยวาจา อกเอวบางร่างเปรียว เกี่ยวภาษาหัวใจ ความจริงไม่ต้องอายใคร ฉันรักสามวัยน้องนางบ้านหมอ สาวมอนแม่เมยอยากเป็นเคยบ้านมอน พักหัวใจไว้ก่อนพักหัวใจพี่ชายไม่อายไม่อายนะสาวมอนคนงาม แม่เมยนะแม่เมย
ตัวก็ไทย ใจก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดี ไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบาย ร่วมแรงขยันมันทำหาเช้ากินค่ำร่วมจิตร่วมใจ เมืองทองของเราชุ่มช่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมาย อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะเกิดกี่ทีก็ขอเป็นคนไทย
ตัวก็ไทย ใจก็ไทย ตัวก็ไทย ใจก็ไทย
เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องยิ้มย่องผ่องใส เรามีพ่อองค์เดียวกัน เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวีจะเป็นผลดีของประเทศไทย ตัวก็ไทย ใจก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย ตัวก็ไทย ใจก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดี ชาติไทยชัยโย